สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย แอดมินกลับมาแล้วนะคะ คิดถึงทุกทุกคนเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี จะคิดถึงแอดมินบ้างหรือเปล่าคะ ก็แอดมินก็ที่หายไปก็ไปพักรักษาตัวก็เป็นเวลาหลายเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่สองของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาชมแนวทางท่านแรกกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดพรายแก้วนะคะ คุณผู้ชมคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านก็ได้ให้แนวทางนะคะ เอาไว้ สิบหก คู่ตรงๆเลยนะคะ เป็นชุดบนนะคะที่ สองสาม สองหก สองแปด สองหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดแปด แปดหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ คุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาสองชุดนะคะ เป็น แนวทางสองฉบับนะคะ คุณผู้ชมคะ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางบนนะคะ ท่านให้ไว้ที่ เก้าสองศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ในฉบับต่อมานะคะ เป็นชุดล่าง ท่านให้เม็ดเดียวตรงๆเลยนะคะ ที่ เจ็ดสอง นะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับท่านใดที่ ตัดสินใจไม่ได้เนื่องจากหลายๆสำนักก็ให้ตัวเลขมาหลายชุดก็ลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงโชคดูนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ คุณผู้ชมคะจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐจันทพันธ์นะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งท่านก็ได้บอกว่า เลขออกวันเสาร์เด้อนะคะ ซึ่งตรงกับงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้เลขเด่นเอาไว้ที่ เจ็ดสาม สี่หก สองเจ็ด หนึ่งสี่ ห้าแปด แล้วก็ หกหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของน้าอ้วนนะคะคุณผู้ชมคะท่านก็ได้ให้แนวทางเลขชุดสองตัวแล้วก็สามตัวมานะคะเลขชุดสองตัวนะคะท่านให้ไว้ที่หกเก้า หกแปด หกเจ็ด หกหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะซึ่งท่านก็ได้ไฮไลท์เอาไว้ที่หกเก้า หกแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าเลขชุดสามตัวนะคะท่านให้ไว้ที่ห้าหกเก้า ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมานะคะที่เก้าสอง เก้าเจ็ด เจ็ดสองแล้วก็สองศูนย์นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้เลขชุดสามตัวบนเอาไว้นะคะที่สามแปดหก สามแปดเจ็ด สามแปดแปด สามเก้าหก สามเก้าเจ็ด สามเก้าแปด สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สี่แปดแปด สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าแปดนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดดุยภรัญนะคะในงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านก็ได้ให้แนวทางเลขชุดสามตัวแล้วก็สองตัวเอาไว้นะคะที่เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ ท่านเน้นที่เก้าแปดเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าหนึ่งนะคะเลขชุดสองตัวท่านให้ไว้ที่แปดเจ็ดแปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ท่านเน้นไว้ที่แปดเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดดาวบนฟ้านะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางเลขชุดเด่นบนล่างเอาไว้นะคะเด่นเจ็ดนะคะท่านให้ไว้ที่เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกเน้นที่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ เด่นแปดท่านให้ไว้ที่แปดห้า แปดสอง แปดสี่ แปดหกท่านเน้นไว้ที่แปดสองแล้วก็แปดสี่นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดฟินิกนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางในงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเอาไว้เลขชุดสามตัวบนท่านให้ไว้ที่ เจ็ดสามแปด ห้าเจ็ดแปด ห้าสามแปด เก้าสามห้า เก้าสามเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดเจ็ด เลขชุดสองตัวนะคะท่านให้ไว้ที่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็แปดเจ็ดนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของซื้อหวยยังโยมนะคะในงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านก็ได้ให้แนวทางเลขชุดสามตัวเอาไว้ที่ ห้าหกแปด หกแปดเก้า เลขชุดสองตัวนะคะท่านให้ไว้ที่ หกแปด แปดเก้า แล้วก็ เก้าสี่ นะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์และสำนักได้นะคะก็นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ